ใครกำลังกินเมลาโทนินอยู่ต้องฟัง คนไทยมีปัญหาเรื่องการนอนมากถึง 40% เลย และหลายๆ คนก็พึ่งเมลาโทนินเม็ดแบบนี้แหละในการช่วยให้นอนได้ ซึ่งตอนนี้แพทย์ออกมาเตือนให้ระวังให้ดี คลิปนี้มาดูกันดีกว่าว่าเมลาโทนินแบบเม็ดกับแบบธรรมชาติต่างกันอย่างไร ทุกคนรู้ไหมว่าเมลาโทนินแบบเม็ดที่ขายทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยแรงมากนะ ส่วนใหญ่จะมาแบบ 3-10 มิลลิกรัม ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วร่างกายเราผลิตแค่เพียง 0.3 มิลลิกรัมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นหากเราใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยร่างกายก็จะเริ่มลดการผลิตตามธรรมชาติลง ซึ่งจะทำให้เรามีผลการนอนระยะยาว ไม่กินก็อาจจะนอนไม่ได้ ในขณะที่เมลาโทนินธรรมชาติแบบทาร์เชอรี่เนี่ยมีกลไกที่ช่วยส่งเสริมให้ร่างกายสามารถผลิตเมลาโทนินธรรมชาติด้วยตัวเองได้และยังมาพร้อมกับสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเช่นแอนโทไซยานินโพลีฟีนอลระดับสูงด้วย ก็จะลดการอักเสบทำให้เราหลับลึกขึ้นและฟื้นฟูผิวตอนนอนได้ด้วยครับ สรุปเมลาโทนินแบบเม็ดเร็วแรงไม่ควรใช้พร่ำเพรื่อและไม่ควรใช้ระยะยาวครับทาร์เชอรี่อ่อนโยนปลอดภัยใช้ระยะยาวได้และผิวดีด้วย เพราะฉะนั้นถ้าอยากหลับดีแบบปลอดภัยและผิวดีด้วย ต้องลองตัวนี้ครับเชอรี่ยูคอลลาเจนผสมทาร์เชอรี่ตัวนี้ผมขาดไม่ได้จริงๆ ลูกค้าซื้อไปกลับมารีวิวว่านอนหลับดีมากและผิวดีด้วยกันเพียบกินเชอรี่ยูแล้วไปนอนฝันดีนะครับ